โอ้ อากาศดีมากเลย โน่นภูเขา อันนั้นก็เป็น กังหันลม นู่น feel good นี่ก็เป็นที่ให้ถ่ายรูปนะ นี่ โคตรสวย อันนี้ก็เป็นรีสอร์ท ตรงนู้นก็รีสอร์ท บ้านพักนะคะ อันนั้นก็โฮมสเตย์นู่นก็รีสอร์ท ห้องคืนละพันนะ อันเนี้ยคือห้องคืนละพัน ซึ่งมันคุ้มมากเลยนะ ห้อมล้อมไปด้วยแบบ ป่าเขาต้นไม้ใบหญ้าเสียงนกนะ เหมาะสำหรับการแบบ พักผ่อน feel แบบ country มากเลยอะ อาหารตามสั่งนี่มาแล้วนะฮะ ผมสั่งเป็น คะน้าหมูกรอบนะน่ากินมากเลยแล้วก็มีน้ำซุปมาให้ด้วย
ก็กินข้าวเหมือนกันเนี่ยก็กินข้าวด้วย
อันนี้ก็เป็นกะเพรากรอบหมูสับไข่เยี่ยวมานะ
เราจะขึ้นกังหันลมกันแล้วนะทุกคนโคตรชันเลย 3 2 1 let's go สวยมากเลย
สวยมาก อารุณสวัสดิ์ ตอนนี้เป็นเวลา 7:20 เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันว่าวิวจะเป็นยังไงนะ โอ้ โห สวยมากเลย อากาศดีมากเลย นี่นะ อากาศยามเช้า สูดโอโซนให้เต็มปอดให้สดชื่นนะ นี่ ดูดิ ทุกคนสวยมากเลย อากาศโคตรดีเลยหนาวหนาวเย็นเย็นนะชื้นชื้น นี่ วิวที่ดีที่สุด
Nice.
ไอ้ทุยเพื่อนยาก ไอ้ทุยน้อย กับปิกาจู แล้วก็ วัวน้อย นั่งอยู่ วิว โน่นภูเขา มีหมอกจางๆหมอกยามเช้านะ อันนั้นก็เป็น กังหันลม เดี๋ยว วันนี้เราจะขึ้นไปบนนั้นกันนะทุกคน แอร์เย็น แอร์เย็นจัดเลยเมื่อคืนตื่นมา คัดจมูกเลยนะ Feel good ฮิวใจ โอโซนฮิวใจเลยจ้า ยีราฟ เอ้ยไม่ใช่ยีราฟหรือม้าลายวะเนี่ย ยีราฟลายม้าลาย สับสนละ นอนไม่ค่อยหลับนะเมื่อคืน เนี่ยจะเป็น น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของ เขาค้อแล้วนะ แล้วก็จะมี จุดชมวิวที่สูงที่สุดของเขาค้อนะก็จะเป็นทุ่งกังหันลมนะฮะ แล้ว บนนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรสวน GB ก็จะมี ถ้าจะไม่ผิดนะจะมีเสียค่าเข้าคนละประมาณ20 บาทหรือว่า40 บาทไม่รู้อ่ะ นั่นแหละ แต่ครั้งที่แล้วคือผมไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่า เวลามันไม่พอนะ เวลาไม่พอเพราะว่าต้องแบบทำเวลาไงมีเวลาว่างแค่ วันเดียว ตอนเมื่อตอนปี63นะผมมากับเพื่อนจะมีคาเฟ่ มีร้านกาแฟ แล้วก็มีแบบ ตลาดนะ จุดชมวิวก็เยอะ มากเลย แล้วก็มีของฝากข้างบนด้วยนะ เดี๋ยวสักสายๆหน่อยเราขึ้นไปดูกันแต่ว่าตอนเนี้ยเรามาดู ชมวิวกันก่อน ซึมซับบรรยากาศ ป่าเขาขุนเขา feel ดีๆลมดีๆบรรยากาศดีๆนะก่อนที่จะแบบ กลับ เข้าสู่เมืองใหญ่ กลับเข้าไปทำงาน นะฮะ พักผ่อนฮิวใจให้มันเต็มที่นะครับหลังสี น้ำตาล หลังสีเขียว หลังสีฟ้า พักหลังนี้นะสีฟ้า
Nice.
ไม่ต้องคิดยากเลยว่าจะพักสีไหน เพราะมีคนที่ชอบสีฟ้ามากมากนะฮะ <laughs> ก็หลังสีม่วง มีไม้หินอ่อนให้ทุกบ้านเลยนะทุกคน ไม้หินอ่อน นี่นะ แล้วก็มีไม้หินอ่อน บ้านนี้ก็มี อันนี้ก็จะเป็นบ้านของแม่บ้านนะครับ มีห้องน้ำส่วนกลางด้วย อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังสามารถแบบสั่งอาหารสั่งกาแฟมากินได้หรือเปล่านะ แต่ว่า ตอนครั้งที่แล้วอ่ะเขาสามารถแบบให้สั่งอาหารสั่งกาแฟขึ้นมานั่งทานได้นะ ผมสั่งเป็นกะเพราหมูสับ ไข่ดาว อร่อยดีนะ แนะนำเลย นี่ก็เป็นที่ให้ถ่ายรูปนะ นี่
Wow.
โคตรสวย นี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็น ทางเนินลง ฝั่งนู้นก็จะมีรีสอร์ทเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าแบบสังเกตอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นรีสอร์ท ตรงนู้นก็รีสอร์ท บ้านพักนะคะ อันนั้นก็โฮมสเตย์ นู่นก็รีสอร์ท แต่ถ้าแบบเดาจาก ที่พักราคา ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะ เนี่ยครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเดินลงมาข้างล่างเลยนะ ครั้งแรกเลย เดี๋ยวเราเดินมาดูกัน มีกล้วยให้กินไหมเฮ้ย มีเฉยเลยเฮ้ย <laughs> กล้วย มีเจ้าของหรือยังวะเนี่ย เฮ้ย ไปนี่จะโดนจับไหมเนี่ย เอาไปบ่มเนี่ย กล้วยเล็บมือนางไหม กล้วยเล็บมือนางหรือว่ากล้วย น้ำว้า ไม่ดีกว่า นี่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็น รีสอร์ทอีกเจ้าหนึ่งนะ ที่ชื่อว่าอิสระ หรือเปล่านะ เขาทำแบบสไตล์โมเดิร์น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไออุ่นรัก เจ้าเดิมเจ้าเก่าของเราเองนะครับ เขาจะมีที่พักให้ข้างล่างด้วย อิ่มรัก แต่ข้างบนเขาใช้ชื่อบ้านว่าอุ่นรักนะ นี่มองขึ้นไปข้างบน สวยนะฮะ คิดดูนะทุกคน ห้องคืนละพันนะ อันเนี้ยคือห้องคืนละพัน ซึ่งมันคุ้มมากเลยนะ ห้องเขาก็ตกแต่งมาเป็นอย่างดีสไตล์แบบ มินิมอลนะแล้วก็เป็น ผนังไม้ กระเบื้องไม้นะ แล้ววิวก็สวย มาก นี่ สวยมาก ห้อมล้อมไปด้วยแบบ ป่าเขาต้นไม้ใบหญ้าเสียงนก เหมาะสำหรับการแบบ พักผ่อน ฮิวใจตัวเองอะไรเงี้ยเวลามีเรื่องคิดเครียด เหนื่อยล้าจากการทำงานหรือชีวิตส่วนตัวเนี่ย เขาจะช่วยฮิวใจคุณ ได้ทุกเมื่อนี่ <laughs> ถ้าเขาไม่รัก เรายังมีเขาที่รักคุณนี่ถุยอะไรวะเนี่ย ไออุ่นรัก มาหินอ่อนนี่เขามีทุกบ้านนะอันนี้น่ารักดีอะ มาหินอ่อน สีเขียว รูปแมงกะไซนะฮะ อันนี้ก็ อ๋ออันนี้เป็นหลังแฝดอะสีเขียวกับสีเหลือง สีเหลือง มาหินอ่อนสีเขียวนะ ไออุ่นรักนะทุกคนไม่ใช่อุ่นไอรักนะ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย กำลังสับสนอยู่เรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกนะฮะ อันนี้มาหินอ่อนรูป มินิคูเปอร์นี่ มองยังไงมันก็มินิอ่ะ ครับอันนั้นแมงกะไซนะ อันนี้มินิคูเปอร์สีฟ้า นี่เป็นบ้านสีครีม ข้างล่างจะใช้ชื่อว่า อิ่มอุ่น อิ่มอุ่นกับอิ่มรักปะ อันนี้อบอุ่น เป็น เป็ดน้อยสีชมพู ดูตรงนี้ดีทุกคน
Wow.
ฟิลแบบ คันที่มากเลยอะ ดูดิ โห มีเมฆอ่อนๆนะ มีแบบ สะท้อนเมฆอ่อนๆเข้ามานะ
Wow.
ฝั่งนู้นก็จะเป็น ถ้าให้เดานะ ฝั่งนู้นนะครับ ที่ จะมีเขาสองลูกอยู่ฮะเนี่ย แล้วก็มีหมอกเมฆหมอก ติดเขาตรงนู้นนะฮะ น่าจะเป็น ฝั่งทางไปไอ้นี่ปะวัด พระธาตุผาซ่อนแก้วนะ ซึ่งเราจะไปกันวันนี้นะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะขึ้น นี่ก่อน ขึ้นยอดภู นู่นเลย ยอดกังหันลมนะ ที่มันหมุนๆอยู่อะ นี่ โอเค ได้เวลาละ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบ8 โมงแล้วมั้งฮะ ไม่ได้เอา นาฬิกามาดู โอเคครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ ไปหาทานข้าวทานกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
ชอบนอนแล้วนะนอนเถอะตาและไม่สนไม่แคร์ฉัน
โอ้ย ภูมิแพ้กำเริบ ของใส่รถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปแล้ว โอกาสหน้ามาใหม่ ฟิลดีมาก หิวใจสุดๆวู้
ไปหากินข้าวกันเลยครับ
หาอะไรกินกันก่อน
กำลังจะไปไหน
กลับมาที่หน้าเซเว่นนะฮะ หน้าเซเว่นนี่ เมื่อคืนเราก็อยู่หน้าเซเว่นนะ หาอะไรกินง่ายๆตอนนี้หิวมากเลย อันนี้มีอะไรไก่ทอดหาดใหญ่ กล้วยทอด นะร้านขายของชำที่เราจะไปซื้อเมื่อคืนเนี่ยแต่ว่าปิดก่อน อันนั้นส้มตำอาหารอีสานไหม อันนั้นก็ตามสั่ง ตอนนี้9 โมง ข้าวอาหารตามสั่ง ข้าวมันไก่ก็มีนะ
โอ้ แบบนั่งอยู่นี่ แบบนั่งอยู่นี่ โอ้เป็นคน ได้เป็นแม่ตัวเองโอ้ ข้าวมันไก่ตามสั่ง
ชอบมองคนสวย
เห็นคนสวยไม่ได้เลย
เห็นคนสวยไม่ได้เลยมอง <laughs> เอาอะไรดี
น้ำพ่อน้ำให้หน่อย
เอาผัดกะเพรา หมูสับไข่เยี่ยวม้าก็ได้
ผัดกะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้าเป็นกะเพรากรอบไหมหรือว่ากะเพราปกติ
กะเพรา กรอบคือยังไงกะเพราหมูสับ
ก็ กะเพรากรอบไงใบกะเพราทอดกรอบอ่ะ
ยังไงก็ได้
เอา มีไข่เยี่ยวม้าไหมครับมีอยู่เนาะเอากะเพรากรอบหมูสับไข่เยี่ยวม้า ราดข้าวครับ แล้วก็เอา คะน้าหมูกรอบครับไข่ดาว ครับราดข้าวครับผม อากาศดีมากเลย ตอนนี้น่าจะกี่องศาประมาณ20 องศาได้ไหม กินไก่ทอดหาดใหญ่ไหมเดี๋ยวเขาเดินไปซื้อเอาไหม มาไปเดินดูไก่ทอดหาดใหญ่กันนะทุกคน บ้านน่าอยู่มากเลย อยู่กับธรรมชาตินะ อยู่กับธรรมชาติหิวใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับต้นไม้ ป่าเขา นะ กลับมาที่ <laughs> ไก่ทอดหาดใหญ่กันต่อนะ แล้วก็มีกล้วยทอดเลยนะ ไก่ทอด ขายไงครับ
เอาอะไรดีครับ
ขายไงครับ
นี่50นี่40นี่35
อันนี้35
ครับอันนี้56
อ๋อ
แล้วก็อันนี้สะโพก
<laughs>
สามน่อง20 60 บาท 40 บาท 60 บาท กล่องละ10 บาท
อืม อันนี้ตูด
ใช่ครับ
อ๋อ เอาตูดนะครับ แล้วก็ ปีกกับน่องราคาเดียวกันไหมครับ
อันนี้จะเป็นปีกบนเด็ก จะขาย3น่อง20
อ๋อ เอาอันนี้3น่อง20ครับ แล้วก็อกเนี่ยครับ ครับ หั่นเลยครับผมสับเลย มีกล้วยทอดด้วยนะทุกคน
กล้วยมีมันมีฟักทองครับ
ครับ
แมวเมียว
ครับข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
ไม่เอาครับโอเคครับ เดินเข้าเซเว่นกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ พอดีหิวน้ำซ่า จัดโค้กซีโร่หน่อยชุ่มฉ่ำสดชื่นยามเช้า เพราะว่า กินข้าวตามสั่งใช่ไหมไหนจะไก่ทอดหาดใหญ่อีกมันแน่นอนต้องมีอะไรซ่าๆไปตัดเลี่ยนหน่อยจัดไป แบบซีแม็ก เรียบร้อยครับ <laughs>
กินข้าวก่อนลูก
นอน <laughs> เห็นคนหล่อคนสวยไม่ได้โตขึ้นมาหล่อนะ
พี่ก็กินนะแต่รันต้องกินด้วย
<laughs> เห็นคนหล่อคนสวยไม่ได้เลยนะ นี่มาแล้วนะฮะ ผมสั่งเป็น คะน้าหมูกรอบนะน่ากินมากเลยแล้วก็มีน้ำซุปมาให้ด้วย
ก็กินข้าวเหมือนกันเนี่ยหนูก็กินข้าวด้วย
อันนี้ก็เป็นกะเพรากรอบหมูสับไข่เยี่ยวมานะ
ข้าวกินข้าว
อร่อยไหมอร่อยมากเลย
ไม่ได้ชิม
น้ำซุป นี่ก็ไก่ทอดหาดใหญ่นะ
เอาเลย อันนึงค่ะ
อูมามิ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วนะ อิ่มมากเลย กินข้าวปุ๊บเข้าห้องน้ำปั๊บ กินปุ๊บ ขี่ปั๊บ Let's go Let's go กังหันลม Let's go
Let's go ตามองไม่เห็นเลย
เขาค้อ Flower Terrace
สวนดอกไม้
สวย เขากำลังจะทำเป็นที่พักหรืออะไร
แบตเหลือเท่าไหร่
70กว่า
สวยตลอดทางเลย คุ้มค่าแก่การขับรถมา 400 กว่าโล เนี่ยของฝากเพียบเลยอะ ผลไม้สตรอเบอรี่มีเยอะเลย
อีก200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2305
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ ทุ่งกังหันลมเขาค้อ เราจะขึ้นเขาค้ออ่ะไม่ใช่ <laughs> เราก็อยู่บนเขาค้อนี่หว่า
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2305
เราจะขึ้นกังหันลมกันแล้วนะทุกคนโคตรชันเลย
ขึ้น
3 2 1 let's go
ว้า
เกียร์ S ก่อน
ว
ต่อไปบนถนนหมาย
น้องเงินเรา เก่งแข็งแรง ดุดัน ไม่เกรงใจใครอยู่แล้ว
น้องอะไรอะ
น้องเงิน
ลุง
ลุงเงินลุงเงิน Honda City ZX ลุงเงิน และอึ่งคอยดูวิวข้างซ้ายนะโคตรสวยเลย
ว้าว
ว้าว
สวยจัง เปิดกระจกยื่นแขนไปได้ไหมเนี่ย
สวยมากเลย
ว้าวขโมยน้องขึ้นรถด้วยได้ไหมเนี่ย
ไง นักวิ่ง สวยมากเลยจ้าใช้คำว่าสวยได้โคตรเปลือง
สวยมาก
ลมเย็นสบาย
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
ทำไมเขามีความรู้สึกว่ามันสวยกว่าน่านวะหรือว่าน่านสวยกว่า
เลข
ไอ้ดอยกวางอ่ะ
ไม่ตอนเราไปอ่ะมันไม่ใช่หน้านี้แล้วมันแรงไง
เราตะโกนดังๆพร้อมกันว่าวิว amazing วู้ กังหันลม มองไกลๆตอนที่อยู่ไออุ่นรักรีสอร์ทอะ
มันเล็กนิดเดียว
รู้สึกว่าคือมันไม่ได้ใหญ่เนาะ พอเข้ามาใกล้ๆโหโคตรใหญ่เลย วู้ จะถึงแล้วทุกคนเหลืออีก600 เมตรนะฮะ จะถึงที่หมายแล้ว เทเลทับบี้คิงคองวะซานซื้อหนาฮักเถอะวะ
ก็มีเด็กไง
เดอะคิงคองเขาค้อ
มีกังหันด้วยหมุนตุย
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2305
เจ้าป่าคาเฟ่ใต้กังหัน เนี่ยคาเฟ่เยอะเลย ไล่ชูศักดิ์
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2305 แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วจ้า